ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเนาะจ้า มื้อนี้ก็อยากลุกสวยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะวันอาทิตย์มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดโอทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะคันว่าสิไปเฮ็ดอีกมื้อก็ย้านสิแอละแหน่อยู่โรงงานเนาะค่ะ
ขา ค่ะ ขา
แค่ส่ำนี้ก็สิบ่เหลือเสียงมาพากย์สู่ฟังแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำถ้าคนออกกะอีกคือเก่า
ขา
อันดับแรกเฮาก็สิทำการหุงคงหุงข้าวไว้ซะก่อน ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็สิเป็นทรงสวยจักหน่อยก็เลยสิฟ้าวโฮงฟ้าวเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะสิริก็ต้องฟ้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิบ่ทันคุณสาของเฮาเลิกงานพากย์เสียงมื้อนี้ก็เป็นทรงยากคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนเว้าไปเว้ามาก็คันคอคักแหมแฮงเว้าก็แฮงแต่อยากไอเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยก็ทรมานคักเด้อก็อดสาอดทนฟังเอาก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิริก็ต้องขออภัยหลายๆสำหรับเสียงในช่วงนี้ก็เซ็กซี่เหลือเกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมาเบิ่งกับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้สิริก็สิต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้าอันดับแรกเฮาสิเอาเครื่องต่างๆมาล้างซะก่อนหลังจากล้างพงล้างผักแล้วแล้วเฮาก็สิเอาปลาดุกมาล้างขยำเกลือเนาะค่ะพี่น้องค่ะปลาดุกนี่เมือกเพิ่นก็หลายเนาะจ้าสิริก็สิล้างให้เพิ่นสะอาดดีๆพู้นล่ะค่ะล้างขยำเกลือดีๆแล้วก็ล้าง
ขา ค่ะ ภาค ขา ขา อัน ขา ล่าง
สองสาม น้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าล้างจนกว่าเพิ่นสิเบิดเมือกพู้นล่ะค่ะเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้านี่ก็บ่ได้กินหึงเติบแล้วค่ะพี่น้องค่ะแห้งแต่ไอบาดนี้ก็แห้งอยากกินของแสลงเนาะจ้าก็อย่ามันต่อค่ะพี่น้องค่ะอยากกินก็เฮ็ดกินโลดเพราะว่ามันอยากไอก็ปล่อยให้มันไอโลดค่ะสิกินหรือบ่กินก็ไอคือเก่าส่วนของวิธีการเฮ็ดสิริก็สิเฮ็ดง่ายๆอีกคือเก่าหลังจากเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วสิริสิเอาบักพริกมาตำหลังจากนั้นก็เอาข่าตะไคร้หอมแดงแล้วก็บักพริกที่เฮาตำมาใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเคล็ดลับความแซ่บอีกอย่างของเฮาก็คือน้ำล้างโคกเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอตะหม้อเริ่มเดือดขึ้นแล้วสิริก็สิใส่ปลาดุกลงไปเลยจ้าหลังจากนั้นสิริก็สิทำการใส่ใบบักกูดลงไปใบบักกูดของเฮามื้อนี้ก็ส่งสู่ชีวิตเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมาเบิ่งคุณสาของเฮาก็เลิกงานมาฮอดแล้วจ้ามื้อนี้สิริก็เฮ็ดกับข้าวบ่ทันเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนว่าตื่นสวยโพดถึงว่าบ่ทันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อนี้คุณสาของเฮาก็หยุดคือกันมื้อนี้ก็สิเป็นวันหยุดเปลี่ยนกะของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องคุณสาของเฮานี่ก็สองอาทิตย์เปลี่ยนกะเนาะจ้าแล้ววันหยุดมื้อนี้ก็บ่ต้องถามเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่าสิได้เที่ยวไสก็คงสิบ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้ก็ตัดภาพมาเข้าครัวกันต่อเลยจ้าปลาดุกต้มน้ำปลาร้าของเฮามื้อนี้สิขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกอีแม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเปิดมาดามเทื่อนี่ก็หงายตึงกันเลยจ้าบ่แม่นเหม็นเด้อค่ะหอมเด้อพี่น้องมื้อนี้สิริก็สิตักตอนใส่น้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะหลังจากตักได้แล้วสิริก็สิเอามากรองแบบนี้เลยจ้าคันว่าสิใส่เบิดโตก็ย่านก้างหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะปลาแดกของอีแม่นี่ก็กลิ่นหอมบ่เคยเปลี่ยนแปลงกันเลยจ้าสิรินี่ก็สิได้กลิ่นแล้วก็รสชาติแบบนี้มาตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะคันว่าได้เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเว้าแล้วก็คิดฮอดแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าของเฮามื้อนี้ก็สิบ่ปรุงหยังหลายเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิปรุงรสด้วยผงนัวรสดีแล้วก็น้ำปลาแดกอีแม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะหลังจากปรุงรสเรียบร้อยดีแล้วสิริก็สิปิดฝาไว้อีกรอบเนาะจ้าปิดฝาไว้ให้ปลาดุกของเฮาสุกเปื่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะและแล้วปลาดุกต้มน้ำปลาร้าของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะป๊าดพี่น้องค่ะกลิ่นหอมเตะดังห่วยๆอยู่แหมเห็นว่าต้มหลายๆแบบนี้กินบ่เบิดก็บ่เสียถิ่มเด้อค่ะพี่น้องค่ะคันว่ากินบ่เบิดก็สิป่นได้ต่อ
ขา จ้า ใน หอม ขา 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 จ้า ถึง กัน ขา จ้า ขา จ้า ขา มื้อ ค่ะ ขา จ้า ขา ขา ค่ะ ขา จ้า ป้า แหม
เมนูอันนี้เฮ็ดดามเทื่อก็สิเฮ็ดได้หลายอย่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คันว่าสิป่นแจ่วผักนี่ก็แซ่บเนาะจ้า บาดนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ กับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้ก็สิมีอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบ้านนี้ก็กินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แค่ส่ำนี้ก็กินขาดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็อยากสิบอกว่าเมนูของเฮามื้อนี้ก็เฮ็ดให้ข้าวเบิดหม้อได้คือกันเด้อค่ะ คันว่าบ่เชื่อก็ลองมากินข้าวนำกันเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอโตไปก่อนเด้อจ้า ก็เบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศวันหยุดมื้อนี้ก็ช่างเป็นใจให้นอนห่มผ้าซะเหลือเกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ